สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูเอิญทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเอิญนะคะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่อง สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากธงชาติไทยของเราแล้วมีอะไรอีกเด็กๆรู้ไหมคะอ่าเด็กๆหลายคนรู้เลยนะคะว่าตัวนั้นนะคะก็คืออักษรไทยนะคะที่เราใช้สื่อสารกันในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าใครนะคะคือผู้ที่ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะมาให้เราใช้ในปัจจุบันอ่ะมีเด็กๆคนไหนทราบไหมเอ่ยอ่าลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูซิว่าใครเนี่ยประดิษฐ์อักษรไทยมาให้เราใช้ในการสื่อสาร อ่าคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าใครไม่ทราบนะคะเดี๋ยวคุณเอิญจะเฉลยให้ทราบเลยนะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะพ่อขุนรามคำแหงนะคะคือผู้ที่ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะมาให้เราใช้นั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณครูเอิญนะคะจะเล่าประวัติคร่าวๆนะคะของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชให้นักเรียนนะคะได้ทราบนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะเป็นพระโอรสองค์ที่สามนะคะของพ่อขุนศรีอินทราทิตพระมารดานะคะชื่อนางเสือง พระองค์ได้ครองราชอาณาจักรสุโขทัยสืบต่อมาจากพ่อขุนบางเมืองนั่นเองค่ะพุทธศักราชนะคะหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองนั่นเองค่ะเด็กๆคงยังไม่เกิดใช่ไหมคะเพราะครูเอิญเองก็ยังไม่เกิดเลยนะคะในพุทธศักราชนั้นและเด็กๆรู้ไหมคะว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราชของเราเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถเป็นอย่างมากเลยนะคะพระปรีชาสามารถนะคะก็หมายถึงความสามารถที่พ่อขุนรามคำแหงมีนะคะก็คือมีเยอะมากๆเลยความสามารถของท่านแบบ ท่านเป็นคนที่เก่งมากเออและพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะก็ทำนุบำรุงนะคะก็คือทนุถนอมนะคะอาณาจักรสุโขทัยของเรานะคะและทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยค่ะเรามาสรุปร่วมกันนะคะก็คือ ผู้ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะแล้วพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยก็เป็นผู้ที่ มีความสำคัญกับคนไทยมากๆเลยนะคะเพราะว่าท่านทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะคะเพื่อให้เราได้ใช้ในการสื่อสารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูเอิญนะคะจะมีใบงานให้นักเรียนนะคะได้ทำนะคะแล้วก็จะมีการอธิบาย ใบงานนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะได้เข้าใจและทำใบงานได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะคำชี้แจงของใบงานนี้ก็คือ ให้นักเรียนเติมคำตอบที่ถูกต้องอ่านักเรียนก็หาคำตอบแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ในช่องว่างตรงนี้ให้ถูกต้องนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม นักเรียนสามารถระบายสีตกแต่งตรงนี้ให้สวยงามได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวคุณครูเอิญนะคะ จะยกตัวอย่างให้นักเรียนอ่า ได้เข้าใจสัก หนึ่งถึงสอง ข้อแล้วกันนะคะอ่า ตัวนี้นะคะ ถามว่าผู้ประดิษฐ์อักษรไทยคือ ผู้ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ คือใครนะคะคำตอบที่ถูกต้องจะอยู่ในคลิปวิดีโอที่ครูเอิญส่งให้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ สัก หนึ่งถึงสองข้อแล้วกันนะคำตอบที่ถูกต้องคือ พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วข้อที่สองล่ะคะ เขาถามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีความสำคัญกับคนไทยอย่างไรอ่าตามที่นักเรียนดูในคลิปวิดีโอเลยก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะ ก็คือ ทรงประดิษฐ์อักษรไทยให้คนไทยได้ใช้ในการสื่อสารนะคะ ก็เขียนลงไปเลยนะคะ ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ให้คนไทยได้ใช้ในการสื่อสารค่ะ อ่า นี่นะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ตอบลงไปได้เลยนะคะ